ใกล้ขนาดนี้อ่ะฮะมันเป็นอะไรอ่ะ ฮึช่วยด้วยไอ้แกแกมึงดูทำไง
อืม
อันนี้คือได้ยัง
มึงทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้
อีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะรอมันแห้งวางวางบนไอ้ยางๆก่อนเดี๋ยวรอมันแห้งเลยรอมันจะเงาขึ้น
มันทำยังไงอ่ะ
ถ้าชอบเงาเงานะ
แป๊บหนึ่งพี่ ทุกคนตอนนี้หน้ามันใกล้มากๆมันทำยังไงอ่ะมันทำยังไงให้มันแบบ มันเหมือนซูมอ่ะ กูออก
ยังไงซูมออกมาใช้มือ
ใน TikTok อะ live ยังไง
อ้าวได้แล้ว สวัสดีค่ะ
เพื่อนเพื่อน ทำไงอะ TikTok Studio
live บวกบวกบวก
อันนี้ปะ
กดบวกไม่ใช่กดบวกไม่ใช่
มึงอีกลูกอีกคนที่ชอบคือเนี่ยลูกเขาดูแบบมีมารยาทมากเลยอะ
กดบวก
ใคร เอ่อลูกลีต้าปะ
ลูกโอ้น้องพูดแบบเป็นเด็กที่พูดเพอมากรู้สึกว่าผู้ดีตั้งแต่แบบ
ผู้ดีผู้ดี
พี่พลอย live
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่
สด
เลยอะ
เกิดทรงบ้านเนี้ยแบบผู้ดีมาก
คำแบบครับ
ปลาโลมา
แต่ชอบแบบเกลมากกว่า
แล้วอันนี้ น้องเกียวน่ารัก
อันนี้อันเก่าไปไหนแล้วนะ
live แล้วนะ
อยู่ที่พลอย
live แล้วนะ live แล้วนะ
ใช่ไหม
บอก
เอา
อ่าโอเค ยังไปจุ่มที่แก้วหน่อยได้
เคเอฟซีหรอ
โอ้ยนี่นี่อะไรนะคะ
ไหม
แมคโดนัลด์ได้ปะ
อ๋อต้องไปจุ่มอีกไหม
จุ่มใช่ใช่จุ่ม
ไม่เคย live เลยอ่ะ หน้าใสไหมพลอยไม่ได้แต่งหน้านะคะ
อีพลอยมาละกูว่า
ยัง นี่นี่นี่วันนี้พลอยมาทำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจ๋อม
อุ้ยกระเด็นใส่มึงอ่ะเบี้ยวกูขอโทษ
ซูเปอร์สโตน
super stone เป็น
คล้ายๆพลาสเตอร์แต่ว่าแต่ว่าแข็งกว่า
คล้ายๆปูนปลาสเตอร์แต่ว่าแข็งกว่า แข็งไปแข็งโป๊ก
กัน กดใจหน่อยกันน้ำ
แต่คิดว่าถ้าเด็กมาทำอยากชวนหลานมาทำแต่ว่า
กันน้ำ ก็คือพอจะมาทำไปตกแต่งบ้านนะคะ
สี่ขวบกับสิบสองอ่ะ
ครั้งที่แล้วมาทำแล้วแล้วก็ติดใจก็เลยกลับมาทำอีกเป็นร้านของรุ่น
เขาจะอ่อมปะ จริงเหรอสนุกเหรอ
เด็กโหเด็กแบบทำไม่หยุดเลย
น้องใครอยู่กรุงเทพมาทำได้
จริงเหรอ
เวลามีเด็ก
เราน่ารักมากเราเลือกสีได้เลย
เขาจะแบบเอาสีนี้สีนี้สีนี้แล้วบางทีแบบ
เห็นหน้าแล้วหิวเหล้าเลยเหรอ
เออเด็กงั้นชวนมาทำดีกว่า
พูดได้ป่ะในเฟซพูดได้ป่ะ
ส่วนมากเด็กจะชอบกว่าผู้ใหญ่
หรอ
ปัง
แล้วเหมือนเขาจะมีสีในใจของเขาอะไรเงี้ย
ไม่ใช่นมไม่ใช่นมทุเรียน
ต้องรอให้มันหายหนึบใช่ไหมคะแล้วค่อย
ใช่ ค่ะ
ไปค่ะ บิวบอกเป็นข่าวดังแล้วนะ
เวลาไปคาเฟ่อะไรเงี้ยเด็กก็คือแบบชอบชอบหยิบไม่หยุดเลย
ทุกคนดูหนึ่ง นี่ไงบิววงกัดเนี่ยเห็นยัง หนึ่ง
มึง แล้วทุกคนไปถามว่ากู
สอง
ว้าว
ติดกัดกูติดกัดมาจากใครกูบอกว่ามึงค่ะ
ใช่ไหม
กูติดจากมึง
ทำไมมันมีสีดำๆอ่ะ
น่ารักอ่
ทำไม
จ๋อม
ะ
ไปร้อยฟอง
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดให้
เช็ดได้เหรอ
เช็ดได้มันต้องขัดอีกรอบหนึ่ง
มาไปค่ะ
สวัสดีนะคะทุกค
มาขัดให้
น
เราคุยกันแบบแยกเสียงว่า ได้กินอะไรยังครับเจเรียกเจไม่ตอบ
อุ้ยทำไมทำไมมันกล้องมันใสอ่ะอันนี้มันแบบ
มันเหมือนใส่ฟิลเตอร์
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ของกูนี่ของใครเนี่ย
ของพี่พลอย
ของพลอยเหรอมันเป็นรอยแตกๆนี้คืออะไรอะคะ
ข้างข้างหลังสีแช่เย็น
วันนี้มาทำอันนี้น่ารัก
อ๋อไม่เป็นไร
ดราม่าบิวบองลืมคนเก่า
ไหมเราทำเอง
คืออะไรหรอมันมีอะไรหรอ
น่ารักไหมเราทำเอง
ส่งบอกหน่อยอธิบายหน่อย
วันนี้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็มาขัดให้มันเงา
ไม่แสดงละครหรอครับแสดงอยู่ค่ะออนอยู่ค่ะนี่เพื่อนนะคะ สวยไหมคะ
ฮัลโหล
สวยมากใช่ไหมคะ <laughs> ไอบิวทำไม
อันนี้แกะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
จะอะไรนะไม่ชัวร์
งง
อันมันคืออันที่เราเทอันที่สาม
น่ารักไหมเราทำ
ใช
ใช่ไหม
เอง
่
เอฟ ซีอิสราเอล
มาทำกันได้นะคะ อยู่แถว บี ที เอส ปุณณวิถีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้แล้วค่ะ
น่ารักมาก
เย่
มีให้เลือกแบบเป็นแพ็กเกจนะทุกคน
ทักหน้า
อันนี้เปรี้ยวเลือกเป็นแบบ
ชอบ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 
แปดร้อยเก้าสิบได้สาม
ทักหน้า
อืม
ชิ้น
ลอย
ยันได้
S M L
ทักหน้าลอย
ไม่มีใครคุยกับเราเลยเหรอ
จะเลิกติดตามพอบิวบอกครับ
ฮัลโหลฮัลโหล เพิ่งเข้ามาครั้ง
แต่สีอันนี้
เพื่อนกันเด้เพื่อน
แรกค่ะสวัสดี
มันแบบ
กัน
นะคะ คุณแม็ก
มันไม่ค่อยเห็นสีม่วงเลยเนาะ
คุณแม็กธงชัย
อืมมันอยู่
เอ้ยกวางเราอกหัก
จางเอออยู่ข้าง
ตรงนี้
พลอยเคย
หลังหมด
ตรงนี้
เจอ
เออทำไมมันไปอยู่ข้างหลังหมด
เรา
พลอยเคยเจอพี่
อ่ะ
ตรงนี้เราต้องขัดป่ะคะ
กวางเขาเป็นพี่พลอยปะเคยเจออยู่นะเคยเจออยู่ตอน
ถูไปก็ได้ ไว้กันนะ
เห็นเห็นสีของพลอยแล้วรู้งี้น่าทำเป็นแบบชมพู
นู้นละ
ชมพูขาวใช่ไหมแต่ก็น่ารักนะ
ขาว อืม มึงแล้วดูข้างหน้าเป็นข้างหลังไปลงที่ตูดกวนเลย
<laughs> ไม่เป็นไร
น่ารักดี
มา live บ่อยหรือเปล่า ไม่บ่อยเลยค่ะ
บิวบองลืมกวางศิลาคือคือเขาคือเขาเป็นแฟนกันเหรอ
นานๆนานๆทีจะมา
เคยเจอเคยเจอกวางตอนที่แบบไปตกเขาเรียกว่าอะไรนะไปไปจับปลากับพี่ตั้มแล้วก็เจอกวางเจอแป๊บหนึ่งหรือว่าพี่กวาง หรือว่าน้องกวาง
พวกเราทำเองน่ารักไหม
กูจะพิมพ์หาบอกว่าน่ารักมาเป็นน่ารักมะเขือ
อุ้ยแต่ละอันมันเริ่มสุกแล้วว่ะ
เริ่มสุกแล้ว
เออ
นี่อันสุดท้าย
อันนี้คือต้องรอยังไงถึงจะลงอีกรอบได้ค่ะ
ได้เลยค่ะมันแป๊บเดียวใช่
ลงได้เลยเหรอ
สองรอบก็พอใช่ไหมคะ
หน้าสดแค่ปัดแก้ม
ใช่ถ้าชอบ glossy ขึ้นอีกรอบก็ได้ได้เรื่อย
ทาคอนซีลเลอร์
เฮ้ยไอพลอยสีเหลืองน่ารัก
หรือว่าหอยมันต้องเงาเงามันถึงจะ
เนาะโอ้
อืม
น่ารัก
มันเหลืองกว่าที่เราคิดนะจ๋อม
ๆน่าจะชอบเลย
เฮ้ย
จริงเหรอ
เชี่ยตก
หรือว่า
แสงปะ
ขอบคุณครับ
ไปร่วมงานกับน้องโยไหมพรุ่งนี้มีงานอะไรเหรอคะ
น่ารักไหมน่ารักไหม
เปรี้ยวไม่มีงานเลยอะ
น่ารัก
อืมสีเหลืองน่ารัก
ใครอยากมาทำมาทำได้นะคะง่าย
นี่ค่ะ
แล้วเราได้เลยได้กลับไปเลยวันที่เราทำเสร็จ
เคลือบ เอาวางบนนี้ก็ได้เอาไว้เคลือบเขาให้เคลือบ
นี่ในในไทยในไทยมีของที่ไหน
ใช่พี่พลอยไหมข้างๆ
คืออะไรอ่ะ
จริงเหรอ
อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ
ให้จุ่มตัวเคลือบ
ไปจดแบบ
อ๋อ
ไม่รู้จะจดยังไงอ่ะคือจอมาทำเป็น
เสียงเสียงพลอยเหรอเฮ้ยมีคนจำเสียง
home studio ที่เมล
<laughs> ใช่
คุณ
เบิร์นใช่ป่ะเราเรา
เหรอ
คุณ F
ก็เลยพยายามไป source วัตถุดิบที่มันขายแล้วก็ดีกว่าจะ
อืม
คุณ F G
ได้ไม่ต้องนำเข้า
A I
แล้วสีก็คือไป source ที่อื่นมาอีก
J S สนใจติดต่อกับ
แต่ตอน
อยาก
มัน
หน่อย
เปิดเหมือน
นี้คือ
จดยังไงได้ไหม
กันค่ายมวย
ไม่รู้อ่ะ
สนใจอะไรคะ
จริงๆจดดีนะ
จริงเหรอ
อ๋อโอเค
แต่มันก็จะมีที่คล้ายกันอย่างเช่นแบบ
แล้วไปว่าพี่กวางเขา
สนใจอะไรเหรอ
เขาก็จะทำเป็นคล้าย
มีแฟนแล้ว นึกว่าเขาเป็นแฟนกัน
ติดต่ออะไรคะ
ๆโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผ่น
หรอคะ
แล้วเรามา
ถ้าติดต่อ
แต่ว่าจะทำ
ที่หลัง
งานก็ดี
จะทำเป็นกระเบื้อง
เอ็ม
หมายถึงว่ามามารู้จัก
ไอจีได้เลย
เพราะว่ามันแข็งแรงมาก
แล้วแบบ
อ๋ออ๋อ
ตัวเนี้ยมันสามารถติดผนังติดพื้นได้เลย
อืมอืม
น่ารักไหม
อย่างพลาสเตอร์อย่างเงี้ยมันจะไม่กันน้ำได้
ทำอะไรกันคะ
TikTok live
คือของ
ทำอัน
บ้าง
มันจะกองกองเหมือนอัน
นี้ค่ะ
อืม
นั้นอะแต่เนี้ยมันเนื้อมันจะแน่นมาก
เราผสมปูนใส่ไปในนี้ใช่ไหม
ทำให้มันค่อนข้าง
มันจะออกเป็นแบบนี้
เขาเรียกว่าเหมือนปูนปลา
ของชำร่วยนี่คือเจ้าแรก
เราแปะ
สเตอร์อะค่ะแต่
ป่ะคะ
หัว
ไม่รู้อะไร
ว่าแข็งแรงกว่าก็คือเอาไปตกแต่ง
ใครอ่ะอยาก
ไม่รู้เห็นเขา
บ้านนะคะอันนี้
จริงเหรอ
reach out มาใช่เขา
เอา
ถามว่าใช่เสียงพลอยไหม
ทักมาเขาก็มามาดูที่สตูแล้วก็
โอ้ เฮ้ย
ช่วยกันดีไซน์ว่าเพลงเท่านี้ข้างบนเท่านี้แต่ว่าจะ
จำได้ด้วย คือเอามาทำเพื่อเอาไปตกแต่ง
ดูเข้าไปว่าแบบ
อันนี้
บ้านเอาไป
สี
แก๊ป
วาง
ทีมงานประมาณนี้
นู่นนี่นั่นนะคะ
ผสมเป็น marble อันนึงเนียมอันหนึ่ง
อันนี้ชื่อแก๊ปนะคะ
แล้วเดี๋ยวมันจะ
เออ
ใครว่างๆมานั่งทำได้มันจะ
ไอเดียเขาไอ้
นัก
ได้แบบ
นี่ดี
แสดงช่อง
สีที่เรา
น่ารักเนาะ
สาม
อยากได้
คือของมันจอมมันจะ
ไอ้นักแสดง
แบบที่เรา
เป็นแบบ
อิสระ
อยากได้นี่คือเลือกแบบเอง
คล้ายๆ modular สำหรับวางแปรง
ไอ้นักแสดงอิสระนะคะ
แต่เขาแบบอยากได้ตัวนี้ด้วยก็เลยสั่งมาเพิ่ม
อ๋อน่ารักดี
น่ารักเนาะ
กินมะม่วงปะพลอย
อ๋องาน Tiffany and Co เหรอคะไม่ได้ไป
ไม่กิน ไม่กินมะม่วงสีเหลืองค่ะ
อ่ะ
ค่ะเสร็จแล้ว แฝง
อันนี้แกยังไม่ได้ยังไม่ได้
เปรี้ยวกับพิมพ์ใครสวยกว่ากันสวยคนละแบบค่ะ
ไม่ได้ตัด
พี่แบบพิมพ์ไหน
น้องพิมพ์
นี่ขอนิดนึง
พิมพ์ไหน
น้องพิมพ์บ้านฉัน
น้องพิมพ์ไหนวะ
พิมพ์ลานิดา
อ๋อพิมพ์
อ๋อ
เออน้องพิมพ์
คนนั้นฝอฝอป้าลูกครึ่งป้า
นางยังอยู่ไหม
ใช่ ออก
แล้วก็ตากไว้ใช่ป่ะ
ใช่วางไว้บนนั้นเลยพี่พลอยแป๊บเดียวแห้งลองตักลงก็ได้
จอม
มุกเดี๋ยวเจอวันนี้ค่ะตอนเย็น
แล้วเอาไหนออกก่อนต่อ
ถ้าสนใจงานวันเกิดเด็กอะโหเด็กๆคือแบบชอบมาก
อยากชวนหลานมาทำมาก
ได้เลย
มึงก็ไป
ทุกคนทำนี้มันเพลินมาก
ไปทำที่บ้านดิ
โอ้ย
เออมีขั้นต่ำอะไรเงี้ยมาเลยวันเกิด
แม่สีเรือนนะ
โห
อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
คนดูอย่างเยอะ
ใช่ค่ะทำเราทำนอกสถานที่ด้วย
famous ล่ะค่อนข้างจะ
เฟม
famous เลยล่ะ
เฟมัสปะ ต่อไปเอาไหนอันนี้ไหม
เดี๋ยวขอแอบดูก่อนนะ
ได้
อย่างนอกสถานที่อย่างเงี้ยวันเกิดเขาก็จัดสมมติจัดที่สโมสรหมู่บ้านจัดที่บ้านอะไรเงี้ย
ไอ้มิ้นมาดูแล้วว่า
ก็ถ่ายได้
ดีเนาะ
ใช่
คือเขาเอาไปเอาไปที่หมู่บ้านเนาะ
ใช่
มึงดูดิใส่แบบเป็นระเบียบ
น่ารักจังเลย
โอ้ยน่ารักจริง
ทำอะไรอะ ทำนี่เว้ย เอาไปตกแต่งบ้าน เคยมาทำแล้วรอบนึงแล้วติดใจ อยากเอาไปทำอยากเอาไปไว้อีกก็เลยเอามาท
ใคร
มันออกจะเหนียวเนี่ย
ำไอ้มิ้น แล้วบอกว่าแบบเลือกสีได้เลยว่าแบบเราจะทำสีอะไรอะไรเงี้ย
ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดมือก็ได้ค่ะเสร็จแล้วจะได้ไม่ไม่ติดผ้า
ผมสามารถเป็นบิวบองได้เลยไหมครับ
อ๋อแต่มันก็ต้องขัด
ใช่แต่ถ้าแบบเช็ดด้วยเช็ดไปด้วยขัดไปด้วยก็ได้
มีโลมามีโลมาดำไหมคะ
อันนี้แกะได้เลยปะคะ
แป๊บนึงขอแอบดู
ถ้าโลมาดำก็ได้
ทำอะไรอ่ะ
ทำพอทำหลายพิมพ์ คือมันมีหลายแบบนี่นี่จะให้ดู
เชิญน้องโย live หน่อย
นี่ ให้ดูว่ามันมีหลายอันจริงๆ ดู เห็นไหมทำออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีหลายแบบให้เราเลือก คือเราอยากทำแบบไหนเราก็เลือกเลย
นี่เริ่มสั่ง
เลือกพิมพ์แล้วเราก็แค่เลือกสีที่เราจะทำแค่นั้นเองง่ายมากแล้วก็น่ารักมากๆปาน่ารักมากๆ
อันนี้คือแบบ สวย ชอบไหม ชอบไหม
โคตรน่ารัก
หอยหอย
เดี๋ยวลงรูปแล้ว อุ๊ยตาเป็นอันนี้ เดี๋ยวลงรูปแล้วเดี๋ยวจะปักไว้ให้ว่าอยู่ที่ไหน มาหาหน่อยที่ไหน
อะไรหอม
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
พี่โบนี่อยู่กับน้องรักพี่โบด้วยนะ
ใส่บิวบองไม่ได้ไหมไม่ได้ค่ะ เอ้ยวันนั้นกูไปกูเจอพี่เอ๋อด้วย
พี่เอ๋อ
กูทักพี่เอ๋อ
เออ เสียงคนใช่พลอยไหมครับโอ้นี่ตัวจริงนี่นี่จ้ะ
เสียงเล็กใช่ไหมคะ เอาปะเอาไปใกล้ปะ
ไม่ไม่มึงจะมึงไม่ขัดหรอกของมึง
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ กูรอแกะอันต่อไปอยู่
นี่อันนี้นะคะได้แล้วได้แล้ว อุ้ยโคตรจะไมโล
เฮ้ยสวย
เฮ้ยสวยว่ะ
เอ
เอออันนี้สวยดี
เออขอดูตรงตูดหน่อย
อ
ก็ดูหน้าคนทำ
เดี๋ยวขัดออกได้สีมันลอยขึ้นมาเฉย
เอออันนี้สวยดี
อุ้ยสวย
ก็ดูหน้าคน
เออ
นี่อันนี้ของ
ทำ
สวย
เปรี้ยวนะคะเอาไว้ทุบหัวหมา
กูหัวมึง
เยี่ยมมาก
<laughs> ทุบหัวมึง
เออน่าจะมีพิมพ์แบบจานข้าวอ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
มันกินไม่ได้อะดิ
จานข้าวหมาได้ไหม
สีแบบ
เหรอ
ไม่ชัวร์ไม่ไม่ไม่
สีน่ารักมาก
กลัวว่าแบบสารหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เพราะสิ่ง
ใช่
อยากให้เอาเป็นแบบเป็นถ้วยๆหน่อยอะจอกมาเหลาถ้วยๆหน่อย
เขาน่ารัก
อยากได้ใช่ไหม
อืม
ได้เดี๋ยวหาหามาให้
ได้มาอีกแน่ๆ
เห็นไหม
ประทับใจเวอร์
เอา
แล้วแล้วเอาจริงๆเราไปดูที่เราอยากได้มันไม่มีแบบไม่มีสีที่เราอยากได้เว้ย
เสร็จแล้วก็ต้องมาขัด เออใช่
จนต้องมาทำเอง
ตั้งใจทำมากเลยนะสบู่ขอบคุณที่ชอบ
ไหนแขนพี่บิวบิววองนี่เขียวไหม บิว โคตรเจ็บแต่ว่ามันไหลอะ คือจำ
ไม่หนัก
คือจำได้ว่ามันเจ็บมากอะแต่คือตอนนั้นอะ ขอบคุณครับ จำได้ว่าเจ็บแต่จำไม่ได้ว่าใครกัด
อยากได้ที่เป็นแบบถาดยาวๆอะ
เป็นแบบทรง
You
จอบไปเอานี้ออก
ใช่
ไหม
are ceramic มา
ไม่เป็นแบบเหลี่ยมก็ได้แต่อยากได้แบบอยากได้ยาวอ่ะ
เออใช่ใช่ใหญ่
ใหญ่ๆได้
ใหญ่ๆอ่ะ
ๆเราเรา request
เรา feedback เรา feedback
เรา request เรา
เออ
เรา feedback ได้
เยอะมาก
ไม่เดี๋ยวกูรู้ว่ากูถ่ายรูปบนโต๊ะมาว่าแบบกูอยากได้อะไรบ้างที่กูคิดว่าแบบอยากจะ
เคยจะสั่ง
อุ้ยอันนี้สวยแบบ
ทำอ่ะ
ตอนแรกไม่มั่นใจสีนี้ผสมนานมากนะ
เนี่ยเนี่ยอยากได้
เออ
อุ้ยยัง
ถาด
สม
ไม่ได้ขัดข้างล่าง
แบบอย่าง
ไหนขอ
เลย
อย่างเนี้ยอยาก
ดูหน่อย
อะไรนะคะ
ได้ถาดอย่างเนี้ย
ยังไม่ได้ขัดข้างล่างเลยแต่ว่าขัด
เออใช่ใช่
อยากได้อย่างเนี้ย
ขัดลายก่อน อ่าได้แป๊บนึงนะคะวันนี้ขอ
<laughs> สมครับ แล้วบิวมากัดมาทำไมกัดทำไมขอถามอย่างเดียวกัดทำไมเพราะยังไม่เคยกัดบิวเลยนะ
ลอง น่ารักได้ แต่ว่าอยากซื้อเพิ่มแต่กลัวกลัวไม่มีคนอยากได้
เท่าที่จำได้ยังไม่เคยกัดเลย เพราะว่าตอนนั้นเราไปถ่ายแล้วกันแล้วก็ไม่ได้ดื่มน้ำหมัก
ชอบ อืม
อ่ะเธอแกะเองคุณพลอย
กัดทำไม
อุ้ยดีดี้คิดถึงจังเลย
ชิ้นที่สองชิ้นที่สอง หนึ่งสอง
เฮ้ยนี่ก็สวย
แม่เดี๋ยว
สวยสวยสวย
คือแบบสวยจริงปะวะ
สวย
เฮ้ยไม่ธรรมดา
มันปูดปะ
ไหนไหนไหน ปกมันปกติแม่พิมพ์เนี่ยมันหนัก
อ๋อ
สวย
สวยดีมองไปใส่อะไรอ่ะ
แล้วจะไปใส่พวกกุญแจบ้าน
เหมือนเนี่ยเหมือนกูอะไรข้างหลังสวยกว่าข้างหน้า
เออแล้วทำไมลายข้างหลังมันแบบ
สวัสดีค่ะ
ทำไมลายข้างหลังมันสวยกว่า
ให้ดูผลงานวันนี้มาทำ
มันอยู่ที่ต้นเทเลยค่ะอย่างเช่นสมมติบางคนอะถ้าเขาแบบ
มาทำพวกนี้ เอาให้ดูนะ
ยกสูงสูงแล้วค่อยๆเทเป็นเส้นเล็กๆอะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็จะเป็นใช่
มาก
มึงรอบหน้าเราไม่พลาดแน่อันนี้ก็ feel แบบ ลายวัวปะ
เออสวยดี
กาแล็กซี่กาแล็กซี่
กาแล็กซี่เหรอเราบอกลายวัว
กลัวเลยเหรอ น่ารักไหมว่า
สาบานไม่เคยกัดใครเคยกัดใครแต่ไม่เคยกัดบิวป่ะ
อันนี้เปรี้ยวทำอันนี้ ทำสามอันเดี๋ยวให้ดู ไอ้สี่อัน
ของเปรี้ยวน่ารักว่ะขนาดมาครั้งแรกมันได้อันน่ารักเลยนะ
อืมของมันน่ารัก
มึงกูมาครั้งแรกนะ
มันอยู่ที่ฝีมือ
เลอะเทอะมากมึง
อืมเละเทะไปหมด นี่ก็น่ารัก feel แบบ เออมันเป็นฝีมือเรานะคะเราก็เลยจะภูมิใจ น้องเอ้ยน้องจอมนี่เพื่อขาดอันนี้เลยป่ะ
สวัสดีค่ะคู่สีน่ารักมาก
เดี๋ยวเราพันข้างล่างให้ก่อน
โอเค
ขอบคุณนะคะคุณซิกอ๋อ นี่ก็มีอันนี้
ไม่ใช่ที่ไอ้ที่เขี่ยบุหรี่ก็มีนะคะเดี๋ยวเอาให้ดู
แล้ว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 อย่างนี้มันจะเป็นแล้วมันจะเป็นเหนียวมันเหนียวเหนียวมันจะหาย
ถ้าแกะออกมา มันจะเป็นแบบ
ที่เขี่ยบุหรี่จะเป็นแบบนี้
มันจะไม่ค่อยหายค่ะมันจะ glossy
คุณพี่มาทำได้มา
หรือมันข้นอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ได้แกะ
หรอแล้วต้องทำไงอ่ะ
ทำได้อันนี้เป็นแบบเอาวางอะไรก็ได้อะค่ะ
เพิ่มน้ำ
แล้วก็มีอันนี้
ใส่
นี่มีอันนี้ด้วยยังไม่ได้แกะเดี๋ยวแกะให้
เออของแกมันเป็นไอ้นี่อ่ะมันเป็นแบบ
กัดบิวตอนไหนวะกัดตอนไหน
มันเป็นรอยๆอ่ะมันเป็น
เออต้องบีบ
มือสิมันน่ารักจัง
อุ้ยสีเขียวก็น่ารักมากเลย
สีเขียว
ทับอีกรอบหนึ่งก็ได้
พี่แกมาบีบพี่แกมาบีบหน้ากล้อง
ลองแบบ มันเป็นแบบ
แล้วต้องแบบเป็นเส้นเดียว
ทำยากไหมไม่ยากเลยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกสีเลยว่าเราอยากได้สีอะไรก็มีเออพี่เจ้าของร้านคอยแนะนำมาตลอด
ระวังไหมให้มันแบบ เทได้
สวัสดีค่ะทุกคน
นานๆมา live ทีอุ้ยขอบคุณนะคะ
แต่ในนี้มัน live ด้วยกันไม่ได้
ใครส่งของขวัญให้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
มึง live คนละแอปไม่ใช่หรอ
น้องวัว น้องวัว
How is your day?
รู้ละว่าสองสีมันยาก กว่าสีเดียวเยอะ
So happy.
อืม
มันแบบสุ่มว่าเราจะได้แบบ
So happy.
ใช่
ออกมาเป็นแบบไหนอะ
นิดนึง
อาเทียบนะคะอันนี้คือสีเดียวตกแตกไหมตกก็น่าจะแตกนะถ้าตกแรงๆอะ
ใช่ใช่ใช่
ทุกทุกอย่างแหละถ้าตกก็แตก อันนี้สีเดียวมันจะแบบ ง่ายๆแต่สองสีเราต้องผสมเองนะคะแบบว่าเท
This so cute
อย่างเงี้ยเทอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันจะออกไปในทิศทางใดแต่ว่าไม่เป็นไรมันคือชิ้นเดียวในโลก
and made
พี่พลอยคุยเก่งมากอะ
ได้อยู่
พูดไปเรื่อยมากมึง
ประทับใจ
จริงๆอะอยากปั้นเองแล้วแต่ว่าเวลาไม่พอค่ะก็เลยทำสีพอ
Are you feeling better? Yes.
หยอกหยอก
อันนี้ได้ยัง
เขามีแบบเลยนะคะว่าจะมีแบบไหนแบบไหนแบบไหนไม่ต้องไม่ต้องอันนี้
เออสีของมึงสวยว่ะเปรียวน้ำตาลสวย
ไม่ต้องกังวลว่าจะทำไม่ได้คุณพลอยสวยเลยเดี๋ยว
ช่วงนี้พี่เปรี้ยวมีละครไหมไม่มีค่ะยังไม่มีละคร
มึงเหลือกี่อันอ่ะ
ปักปักปัก
สนใจก็ติดต่อได้นะคะ
สามอัน
นี่พอทำนี่รูปรูปนี้รูปดอกไม้คอยดูสวยมาก
พอ live มารู้เลยป่าว่าใครเป็น
ตาสวยจริง
extrovert เป็น introvert
อันนี้ของใครเนี่ยของมึงด้วยเหรอเนี่ย
กู introvert สุด
ใช่
นี่พออ่าน่าจะได้ ไม่ขัด
ขอบคุณค่ะ
อยากเห็นอันนี้อ่ะ
ตอนนี้ต้องขัดอีกป่ะคะหรือว่าได้แล้ว
ขัดเงา
ขัดเงา
พอนั้นก็ขัดเงา
กูชอบอันนี้มากสุดเลยอ่ะ
พอทำมาไหนต่อจากอันนั้นวะอันนี้ป่ะ
ง่วง
ม่วงม่วง
เราจะรู้ได้ไงจอมว่าเรามันได้แล้ว
ต่อไปนะคะขัดเงา
มันจะหายร้อน จะร้อนก่อนนิดนึง
อ๋อ
กะได้แล้วค่ะ
เย่ ใครคะสวัสดีค่ะล็อกกี้สบายดีไหมพี่ชายพลอย
แล้วทำแบบทำขายปะคะ
สบายดีค่ะ
ทำขายเป็น customize
อันนี้อันที่
เนาะ
ใช่
น่ารักดี
สาม
น่ารัก
พลอยทำเยอะมากวันนี้เพราะว่ามาที่รอบที่แล้วเราชอบมากรอบนี้ก็เลยเอากลับไปเยอะนะคะดูเด้อห้าหกเจ็ดแปดแกะ
เราจะทำโคมไฟด้วย
อุ้ยอยากได้อ่ะ
เป็นเหมือนแบบเป็นฐานโคมไฟแล้วก็มีบอลข้างบน
โคตรน่ารัก
ทำยัง
ทำกำลังทดลองอยู่
จริงเหรอ
โคตรน่า
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วแหละ
เออถ้าไว้ได้
รักอันนี้โคตร
มือมันม่วง
มาทำโคมไฟ
น้อง
มาก
มีที่
มันม่วงน่ารักม
อันนี้น่ารัก
อุ้ยน่ารักจริง
าก น่ารักมาก
มีถักมีนี่ด้วยนะที่วางชาเขียวตอนเนี้ย
ที่วางชัย
ถ้วยชงเหรอ
ใช่แค่ตัวที่วางแปลง
ไอตัวที่ความใช่ปะ
ตัวที่วางแปลงใช่
มียังคะ
อันนี้พอเราทำเสร็จเราต้องมา
นี่แล้ว
อ๋อเหรอ
ขัดให้มันเงานะ
คือเอาไปตกแต่งบ้านแล้วคือน่ารักมาก
เนี่ยรักป้าสีแบบโคตรจะโอวัลติน
แต่ว่าเลือกสีเองได้
เอ้ยน่ารัก
แบบสุดจะคิ้ว
เอ้ยน่ารัก
แต่นี้จะแบบพวกสีจีนๆเขาจะชอบสีนี้นี่มีเพื่อนเป็น customize มา
อ๋อเหรอ
เอาไปวาง
น่ารักน่ารัก
มันจะเหมือนแบบไม่ใช่เป็นแบบ
ที่ไหน
traditional China แต่ว่ามันก็วางได้ค่ะพอดีเลย
อ่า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 
Real so beautiful thank
เคยทำชา เขียวมัทฉะอยู่บ้าน
you oh Friday
ลองไหมอ่ะ
อันอันนี้ของเพื่อนนะคะโอ้ยน้องสวัสดีครับเจ้าเสือใหญ่ เราได้ไปต่อยที่ญี่ปุ่นไหมเชียร์อยู่นะ
เป็นนักมวยเหรอ
ใช่ นักมวยเก่งมาก
จริงเห
อันนี้เก็บไม่ได้เนาะ
อืม
รอ
เดี๋ยวไปฉีกเหรอ
ชื่อเจ้าเสือใหญ่ไม่ใช่
ขออีกนิดนึงขออีก
สู้ๆนะคะ
มองไม่เห็น
อยากไปดูมวยบ้าง
ไปดูกับโกไป นี่พี่เขาเชียร์อยู่นะพี่เปรี้ยวพี่เปรี้ยว อันนี้เป็นที่วางแหวนวางเครื่องประดับนะคะแล้วก็วางไปเลยเนี่ยเห็นปะ
น่ารักไหมอันนี้ชิ้นที่สอง
น่ารักแล้วมันใช้ได้จริง
อันนี้ชิ้นที่สองอันนี้ชิ้นแรก
เดี๋ยว เฮ้ยที่ใส่ปลาร้าบิวเหรอ
สวย
อันแบบนี้ได้ปะที่ใส่ปลาร้าบิวอ่ะเห็นปะ
เอาไปวางแบบ
ได้
เครื่องประดับ เห็นแล้ว
น่ารักว่ะอันนี้วางชั้นล่าง
รบกวนเสียงแขกหรือเปล่าคะคืออะไรเหรอคะ What is that
เสียงกูดังเหรอ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
ไม่ได้ไปสักทีแล้วจะมีต่ออีกที
Superstone
Super Stone
เมื่อไหร่
Superstone
This is Super Stone
เป็นเหมือน mix between ceramic and cement อะไรเงี้ย
อ่าเขาบอกแล้ว
มีความ stronger but the texture very smooth เลย
อ่า
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมจ๊ะ
แต่งนิดหน่อยค่ะทาคอนซีลเลอร์เพราะตาดำแล้วก็ปัดแก้ม เปรี้ยวขยันคุยเชียวมีคนบอก
ใครอ่ะ
ชกสี่ตุลา โอเค
อันนี้เราเรา
ที่ไทยใช่ไหม
ขัดรอบเดียวได้
ได้แล้วแต่ชอบหรืออยากให้เปลี่ยนชื่อไหมสวยมากสวยมากเลย
ที่กลาง เนาะ กลางคืนหรือกลางเช้า
ไปวางได้
วันสี่มันคือวันศุกร์ปะ
แต่อยากเปลี่ยนอะไรเลย
ประทับใจอ่ะ
เดี๋ยวพลอยไปดูเดี๋ยวพลอยไปดู
สวยอ่ะ Is that your
ไว้มาแบบมาออกรายการมาคุยกันนะน้อง
hamster
เจ้าเสือใหญ่จริงๆชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะหรือว่าเรายังไม่ต้องควรถามค่อยค่อยถามตอนที่เราเจอกันอีกที
สวยมาก นาะสวยมากอะ
สวยจริง
อืม
วางขายแน่เลยอ่ะ
สุด
ดีนะที่มึงแบบผสมไปนานมาก
จริงคุ้มมากเลยอ่ะ
ประมูลค่ะประมูล
เริ่มต้นที่ศูนย์จุดสอง
โหเริ่มน้อยจัด
โห เริ่มน้อยจังอะ
เริ่มต้นที่แปดล้านบาทค่ะ
โอ้
ขายอันเดียวคือไม่ต้องไม่ต้องทำงานละ
บิวออกไปแล้วใช่ไหมอยากกินปลาร้าบิวอ่ะ
เฮ้ยไอ้มุกมันมา มุกบอกไม่ชวนอ่ะไหนอธิบายสิทำไมไม่ชวน
ก็เห็นว่าเธอทำงานเยอะช่วงนี้ฉันก็ไม่รู้
เออกลัวเหนื่อย
อืม ไม่รู้ว่าว่าง อืมคนละหน้าเลย
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวมาเพราะว่าเดี๋ยวนัดเราจะนัดกันมาอีก
ใช่เอาให้ทั้งบ้านมีแต่เนี้ย
สวยอ่ะสวยไหม ขำขำมุกขำ
อ่ะนี่เรา
ขอบคุณค่ะ
เคลือบ
เคลือบเราไปขัดเสร็จแล้วเราก็เคลือบ
อุ้ยเราขัดเราขัดอีกสักรอบดีกว่า
นี่นะคะเคลือบ เคลือบน้ำยา โหแล้วแบบคิดดูดิเขาทำอย่างนั้นออกมาได้เป๊ะทุกอันอะ
จริง
เออ
อันนี้ขออีกนิดนึงนะคะ
อีนี้ต่อความไม่ได้เพราะว่ามันหนาใช่ไหม
เขาเขารับทำของชำร่วยด้วยนะคะ
ใช่
ใช่
แต่กูชอบที่ใส่แก้วนะน่ารัก
ค่ะ
ไอ้ที่มันเป็นขาวๆอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
มันเอาไปวางไอ้กลมๆแล้ววางวางกลมๆเลย
พยายามให้มันแบบพอฟองน้ำที่มันแห้งๆเช็ดให้มันอะไรเงี้ยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคราบคราบ
วางได้
แล้วกินไวน์แบบหลอดอ่ะมันยิ่งเมาปะ
นูน
ค่ะ
มันก็ได้ค่ะ
มันมันเหมือนกินเหล้าหลอดอ่ะมันจะเมากว่า
โอ้ยมองมาเหรอ
อืม
ไม่ได้มีค่ะ
นี่ขัดอยู่นะคะ
สวยอะสวยมาก
มันเป็นรอย
ภูมิใจอะ
ภูมิใจเนาะ มีเป็นเซตมีหลายราคานะคะมาดูได้นะคะว่างๆคือแบบต้องจองก่อนใช่ปะ ต้องจองก่อนนะคะ
แต่ก็น่ารักดีนะ
เดี๋ยวลงไว้ให้เดี๋ยวลงไว้ให้
ทำไมมันยังไม่เงาวะ
เงาแล้ว
เงาเหรออันนี้คือเงาแล้วใช่ไหมคะ
ๆรอยรอยชั้นอย่างนั้นแหละกว่าจะแบบนี้ค่ะ
ถูก อ๋อเหรอถ้าเรายิ่งทามันจะยิ่งเงาเหรอ
ใช่ค่ะถ้ายิ่งหลายชั้นมากขึ้นมันจะยิ่งเงา
คราวที่แล้วเราได้ทาเงาปะ
นี่ไงอันนี้สามรอบ
ครั้งที่แล้วเหมือนคนละซิลแต่เพิ่งไป เจอตัวนี้มา
อ๋อเหรอ
ดีกว่า
หมายถึงตัวเงาเหรอ
ตัวที่ใช่ตัวเคลือบตัวเคลือบใหม่
อ๋อเขาเคลือบใหม่
อันนี้ก่อน
อุ้ยมันเลอะเล็บแล้วเล็บเรามันจะด้านไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมันขูดๆออกมันจะเหมือนเป็น
จริงเหรอ
เขาเรียกเป็นฟิล์ม
ทานข้าวมาแล้วนิดหน่อยค่ะ
ถ้าน้ำยาล้างจานอย่างเงี้ยมันจะออกออกมา
อันที่สามคืออันนี้
มันไม่มีใครติดเล็บเลยเหรอ
กูเล็บเน่าไปแล้วช่าง
อันนี้ได้ยังคะ
ไอ้เปรี้ยวไม่ได้
แม่ง
น่าจะได้แล้วแหละ
ทำ
อีกชั้นไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
เสร็จ
แต่ขูดขูดแล้วมันออกเนาะ
ลุ้นอะลุ้นอะไร
ตรงเล็บใช่ไหม
ใช่
ของกูก็น่ารักอยู่นะขายค่ะ
อันนี้ของพลอย
มีใครซื้อไหมคะ
แกะเลย ได้ละ
เฮ้ยมาลุ้นอันนี้กัน
พูดเล่นเล่น ดอกไม่ใช่ดอกไม้ มาแล้ว
อุ้ย
น่ารักปะ
แล้วจุ่มเยอะไปปะ
อุ้ยแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไงได้คะ
โอ้
เฮ้ยสีนั้นก็น่ารัก
ไหน
เดี๋ยว
ไหนดูหน่อย
ดูก่อนว่ามันขาดได้ไหม
ว่าสีนี้น่ารักดี
อ๋อเป็นแบบ
มันเป็นความด้าน
อืม เหมือนเป็นฟองแต่สีน่า
โอ้สีนั้นน่ารักว่า
เนี่ย
รักมาก
งานที่มันไม่เป๊ะมากนะคะมันก็จะมีคุณค่าทางจิตใจนะคะเพราะเราเป็นคนทำเองกับมือ
น่ารักไหม
<coughs> โอ้โห <coughs> สำลัก แล้วแบบ แล้วแบบเราเป็นคนทำเองหนึ่งสองมีชิ้นเดียวในโลก
อะไรนะ ชิ้นเดียวเรา
ชิลลี่มาแล้วเหรอ
ชิ้นเดียวในโลกยังยังชิลลี่ยังไม่มา
งานคราฟต์งานคราฟต์
ทำเองน่ารัก
งานงานคราฟต์นะคะไม่ใช่งานค้านะคะงานคราฟต์
สวยมากประมูล ประมูลได้นะ
งานครา
แต่ผู้ชายทำใช่ไหมคะ
ฟต์ ใช่ผู้ชายทำงานคราฟต์
สวยแค่หน้าจอไปแล้ว
มา live บ่อยๆได้ค่ะจะ
คุณพี่ดูนี้ให้
นี่ก็แต่ง
พยายามนะคะ
หน่อยเลย
ตัวกันอยู่นะมันก็ไม่ได้กลืนขนาดนั้น
เสียดายอ่ะน่าจะแบบน่าจะเอาเป็นแบบ
เออมันเพราะอะไร
ดูที่สีอะไรอ่ะ
มันจะฟองอากาศ
สีแบบออกเป็นชมพูแหละ
ฟอง
แล้วค่ะดู
แต่เป็นชมพูกับขาว
ได้ค่ะ
เราดูอันนี้
เออไม่ไม่ก็แบบ สีอ่อนๆของมันน่ารักดี
ยังไงคะนั่นเอง
สวยมาก
อ๋อ
สวัสดี
ไม่อันนี้มี layer
ค่ะ
ฟองอากาศ
อันนี้มี layer
อุ้ย
เอออันนั้นสวยดี
เฮ้ย
มึงทำยังไงให้มันเป็นสองสามชั้นอย่างนั้นวะ
เฮ้ยเท่อะ
ฉันใส่สีฟ้าไปก่อน
เทสลับปะ
อ๋อแล้วก็อันนั้นทับบอ
แล้วก็ใส่ใช่
นี่
มีความคิด
อันนี้ยังไม่ได้เหรอคะ
ขออีกนิดนึงได้ไหมมันยังติดๆอ่ะมันจะแบบ
จริงเหรออ่ะโอเค
หน้าสุดท้ายนี่
ใช่
ใช่อยากเห็นสีอ่ะ
พิกัดลิฟต์
ทุกคนค่ะมันทำไม่ได้ ไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปซื้อคนอื่นนะคะถ้ามันแพงนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรให้เขาเถอะค่ะเพราะว่าเขาต้องมานั่งขัดนั่งทำสีนะคะ
เออ
ไม่เหมือนโรงงานนะคะ
เขาทำมือทุกชิ้นนะคะ
คนละแบบกับโรงงาน สิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้คือใช้ใช้ใจทำนะคะ
เออ ไป live ด้วยกันเลย
เออจริง
พูดไปเรื่อยอะไปเรื่อย
อ๋อเรื่องรอยรักแรงแค้นเออใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ ในอจเขาเรียกว่าอะไรบ้านเรา
โอ้ อจอ
เรียกว่าอจได้ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ในอจ
มีคนอยากมาทำใช่ไหม
อยู่กับคนนี้
คือสีอันนี้มันแบบ
พลอย
น่ารักจริง
อืมมากเลย
แล้วก็แก๊ป
แก๊ป
เห็นสีน้ำตาลหรือยัง
เออเออ
พลอยแก๊ป
เจาะหูใส่ติ้มหูกี่อันคะติ้มหูคืออะไรคะ
เออเหมือนช็อกโกแลตมากเลยอะช็อกโกแลตบาร์
ติ้มหูคืออะไร
รุ้ง
ตุ้มหู
ไฟน่ารักค่ะ
<laughs> การบ้านการเรือนก็ทำเป็นเนาะฮึ บ่จ้าง
บทจ้างแปลว่าอะไร
แต่ ไม่เป็น
บอกจ้าง
บ่จ้าง แต่อันนี้มันทำง่ายมากค่ะแค่ใส่สี พลอยตอนเมาน่ารักและรั่วมาก
น้องแก๊ป
เปลี่ยน
หยุดถ้ามันกลุ่มอ่ะมันยังโอเคแต่ถ้ามันเลยจุดอ่ะ
มีปูอัดด้วย
เลี้ยวนรก
ลองขัดออกก็
<laughs>
<laughs> กูยังไม่ได้ส่งรูปให้มึง
ได้นะ
เดี๋ยวกูแต่งให้เองแล้วค่ะ
เลย
เหลืออันไหนบ้าง
ต้มหูหยอกหยอกรู้ค่ะไปต้มหูเจาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรูค่ะ
มึงดูดิ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเขียนคิวให้
เหลือ เหลือสีฟ้านะ
พี่โบไหนของขวัญนะ
พี่โบไหนอ่ะอ๋อพี่โบ
โบอา
พอแกะแล้วนะ
เอาไปหน่อย ขออีกนิดนึงพี่พลอย
ตัวสูงเท่าไหร่ร้อยร้อยร้อยแปดสิบสองค่ะ
เย็น
พี่โบสอนดีดีหน่อยดีดีบอกจะเติมเงิน
คนเป็นปรี
<laughs> สูงสองร้อยห้าสิบค่ะ
ไอโฟนรุ่นอะไร ยังใช้สิบสอง Pro อยู่เลยค่ะ
อีกะเหมาะขนะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนโทรศัพท์เท่าไหร่
นี้แหละอืม นี้แหละ
ข้าวของพี่พลอย
ปีนี้ไม่ละครไหม
ดีจังเลยมั้งประมาณนี้
อันนี้ที่เหลือมาจากสีเหลือง
สมนาคุณค่ะ
อู้
ได้
ขอบคุณค่
อุ้ยน่าร
คุย
ะ
ัก
น่ารั
เจ้าของร้านให้
ก ค่ะ
มันมันลดเหลืองมาจากเหลืองนั้นนะ
อันนี้ขัดได้
อุ้ย
มันเป็นเซตเดียวกันได้เลย
เลยใช่ไหม
ใช่
สมณะเอเอ
สี
นี่กู
วกาวกา
น่ารัก
กูเขียนคิ้วให้มึงด้วยนะเนี่ย
เอเอ
สมนาเอคิดได้ไงอ่ะ
สมนาเอ
สมณะเอเอเฮ้ย
รู้แล้วว่าเป็นแบบไหน
ยิ่งกว่านี้ค่ะ
คนน่ารัก
สมณะเอเอ
สองชิ้นแล้วใช่ไหม
วกาวกาเอเอ
ชินแล้วใช่ไหม
ประมาณนี้ อันนี้ที่เหลือมาจากอันนี้
น่ารักว่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ของพี่เปรี้ยว
ของมี
เดี๋ยวเราจะรู้เรื่องเรื่อง
จีพีแก๊ปพลอย
นี่อันนี้
อุ้ย
เอ้ยหรือหรือว่าพี่หรือว่าพี่ของพี่เปรี้ยว
มึงเอาปะ พี่ของเปรี้ยว
ไม่
พี่ของเปรี้ยวเออเออใช่ใช่ใช่
ปะพี่ของเปรี้ยว
อะไร
ได้หมดเลยได้
เอาไปวาง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จะเข้ากันอยู่ใช่
น่ารักอ่ะนี่ไงเข้ากันกับสี
ชอบเสียง ชอบแต่เสียงไม่ชอบเราหรอ ผู้หญิงเสียงเพราะ
กูกับไอ้เปรี้ยวแทบไม่ต้องแต่งหน้าเลยเนี่ย เติมแต่ปาก
อันนี้สวยมากอ่ะ แกะแกะ
จริงปะ
เอออันนี้สวย
อันนี้นะคะเขาบอกเป็นสีเชอรี่
สี
เชอรี่ยังไงมาดู
สีอะไรนะ
หนึ่งสองสาม
บางทีก็เกลียดมันเหมือนกันนะ
เฮ้ย น่ารักว่ะ
น้องว่า
เฮ้
เฮ้
โห
ย
เฮ้ยน่ารัก
ย
แพง
นะเอออันนี้ดูสวย
เฮ้ย
อันนี้ดูแพง
เออสวยดี
มันกินไม่ได้ค่ะทุกคน
เออ
น่ารักอันนี้เอาไปวางไปวางอะไรก็
เก๋ๆได้
ก็ได้ ทาโร่ไหมวางทาโร่
คงไม่สำคัญ
นี่
อันนี้สวยดี
ได้ปะ
นี่กำลังร้อน
น่ารักอ่ะ
อ่าไอตัวสีฟ้าอยู่ไหนนะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อยังแกะยัง
ได้ไหม
ยังเลย
โอ้ยยังเหรอ
แกะได้เลยเหรอ
จับเลยค่ะ
ได้มั้งเนาะ
โอ้ยมีก็ร้อน
อยากแกะ
อันนี้
ร้อน
บ้างอ่
สวยนะภูมิใจอ่ะ
โอ้โหดอกไม้
ะ
สวยปะ ฟันสวยอย่ายิ้มเยอะมีคนจ้องฟันอยู่
กำลังร้อน
ฉันรักเปรี้ยว thank you
หรือว่ามันร้อน
มึงอันนี้คือเงาประมาณนี้ก็โอเคแล้วปะ
ไม่เนาะมันร้อน
สวยแล้ว
แบบไม่ต้องให้มันกลอน
มันน่ารักเนาะสีเนี้ยมันเหมาะกับอันเนี้ย
สวยแล้วน่ารัก สีน่ารักว่ะ
ใช่ดูสิ
ดูของเปรี้ยวลูก
หวานหวาน
สรุปไอ้ตรงนั้นออกออกเหรอคะอ๋อเป็นไอ้นี่นิดนึงน่า
นิดนิดนึงยังมี เป็นฟอง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
อากาศ
อืม
handmade
ธรรมชาติของ
สีน่ารักอ่ะ
ธรรมชาติลงโทษ
ของปฏิกิริยา
แต่ชอบสีมากกว่ารอบที่เราเยอะเลยอ่ะเหมือนรู้แล้วว่าเหมือนรู้แล้วว่าแบบ
แหมรู้แล้วว่า ประมาณไหน
อืมประมาณไหน
อย่าเยอะอ่ะรอบที่แล้วคือเพลิน
แต่เยอะ
ดำส้มนี่คือ
มาก
ไง
ของใคร
ไอ้มุก
ดำส้มอ๋ออีกคน
มุกมุก
ไอ้มุก
นึงอ๋อ
ฮาโลวีน
อีกคนหนึ่ง
ฮาโลวีน
สวยอะชอบมาก
ก็เอามาใช้เดินธุระได้
เดี๋ยวจะไปแล้วนะปวดฉี่
อันนั้นน่ารัก
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายไว้ละเดี๋ยวลงให้แล้วจะบอกให้ว่าอยู่ตรงไหนใต้คอมเมนต์เผื่อใครอยากมา
นี่
บ๊ายบายขอบคุณค่ะที่เข้ามาดู บ๊ายบาย
มีโค้ดไม่ได้มาจากคุณคุณพ่อ
แต่คุณพลอยถ้าบอกมาจากพลอย
ออกยังไงก่อนแป๊บนึง